ทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับช่องนางสติ๊กนะคะวันนี้เราก็จะมาแกะของนะคะเยอะมากเฮ้ก่อนแรกเราจะเริ่มที่ซองเล็กก่อนนะนี่ ซองนี้เลย เดี๋ยวเราเปิดดูกันเลย นี่ทุกคนมันได้นี่ นี่นะคะนี่ เป็นแบบกระจกนะนี่ ใส่เปล่า <laughs> ค่ะจะเก็บไว้ใส่ที่เดิมนะ ต่อไปอันที่สองนะคะนี่ มันคืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเราเปิดดูเฮ้ยเดี๋ยว มีใบอะไรด้วยนะทุกคน นี่เป็นแบบนี้นะเฮ้ยใบสีเขียว อ๋อเป็นเรื่องกับนกนะทุกคนนี่ แล้วก็มีอันนี้อีกนะทุกคนโอ๊ยมันออกนะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นี่ติดกับตู้เย็นได้ค่ะเป็นไม้เหล็กนะ เอาเข้าไปใหม่นะอันเนี้ย ต่อไปนะคะจะเป็น อันนี้นะทุกคน คือยาง เฮ้ย มีแหวนด้วยนะคะเดี๋ยวเราขอเก็บก่อนนะ เก็บในตู้ ใครส่วนยางก็จะเก็บ ลิ้นชักนะทุกคนมีลิ้นชัก อยู่อีกอันนึงนะฝั่งหนึ่ง ขอโทษนะคะที่เราเอากล้องเหวกไปเหวกมา เราจะเก็บของ โอเค เดี๋ยวเราขอเก็บก่อน ต่อไปเดี๋ยวเราขอเก็บปิดอันนี้ก่อนนะ เราทำเองนะทุกคนนะ อันนี้นะน่าจะมองเห็น อ๋อนี่เป็นแบบนี้เหมือนเดิมแต่ นกแบบนี้ นี่นะคะแล้วก็เป็นแบบนี้ แล้วเราลองติดกับอันนี้เฮ้ยติดด้วยอ่ะ ติดด้วยโอเค เราอันนี้เราจะเก็บไว้นะเก็บไว้ซองอันนี้ดีกว่า โอเค อันใหญ่หมดไปแล้วนะคะเราจะไปดูอันใหญ่กันเลย เอาเริ่มแรกก็จะเป็น ขอเป็นแบบกระดาษก่อนเลยนะคะนี่เขาบอกว่า กดสีกดตืดตืด ตืดตืดเราขอเปิดกับกรรไกรนะทุกคน กด โอ้ ทางไหนอะ ทางนี้นะ โอเคเอ้ยเปิดแบบรูดเลยอะ โอเค ว้าว ตอนแรกนะคะเราเจอนี่เป็นกล่อง ค่ะ ต่อไปนะเฮ้ยเจอนี้ทุกคนมันมีเทปด้วย ต่อไปนะเป็นจุดหมายนะ แล้วก็มีขนมด้านในโอเค เราขอเก็บก่อนนะคือจุดหมาย เราค่อยอ่านนะทุกคนเดี๋ยวเรา ไม่อยากอ่านเราขอเก็บไว้ ซองต่อไปนะคะก็จะเป็นต่อไปนะเป็นแบบกล่อง โอ้ย เราขอตั้งแนวนอนนะทุกคน เพื่อให้เห็น เราเปิดกัน โอ้โหเปิดยากมากเลยอ่ะ โอ้ยยากมาก นี่นะทุกคน ใคร ทุกคนค่าเขาเปิดเพลงนะ ก็เลยไม่ได้ยินเราพูดนะทุกคนนะ ใครเราขอกรีดตรงนี้ก่อนนะนี่ โอ้ยเจ็บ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  ว้าว โอเค ก่อนแรกนะคะเราเข้ามาก็เจออุปกรณ์การเรียนค่ะนี่ กระสอบแบบนี้นะคะ9 บาทแล้วก็นี่เจอสร้อย ก็เจอลิควิด ก็เจอนี่ค่ะกระเป๋าโอเคหมดแล้วนะคะ โอเคเราขอเก็บของก่อน ค่ะ ของต่อไปนะคะจะเป็นของนี่ค่ะทุกคน นะเดี๋ยวเราเปิดก่อน เปิดไง เปิดงั้นเหรอ เราไม่ต้องใช้กรรไกรนะนี้ขออนุญาตเก็บกรรไกรนะคะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน กรรไกรโอเค นะคะเป็นซองนี้ อันนี้ของเราทำเองนะคะขอโทษนะคะ น้องหญิงนะคะเรารีวิวแล้วแต่เราขอดีเราขอทำนี่นะต่อก่อนเลยนะคะเป็นแว่นนะทุกคนเป็นแว่นตาของจริง นะคะต่อไปไปดูของต่อไปกันเลยนะ เราเก็บก่อน ต่อไปก็จะเป็นนี่ค่ะเป็นพวงกุญแจแบบนี้ จะเป็นแมส แล้วก็จะมีนี่ กุญแจอันนี้ กับนี้ นี่ปิดก่อน ก็มีอันนี้นะคะนี่ แล้วก็ของที่เหลือก็จะเป็นแบบพวกนู้นพวกนั่นนะคะ <laughs> เราไม่บอกนะ โอเคนะคะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะที่เราแกะซองให้ทุกคนดูนะคะ คนดูก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราเนี่ยเป็น คนแบบว่าคนแถวบ้านๆนะทุกคน เป็นบ้านๆนะ เป็นคนบ้าน นะคะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมไปดูคลิปมังคุดของเราด้วยนะคะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ